จำไม่ได้ ไหนอ๋อแต่ตอนไหนเนี่ย
กี่บาทล่ะ สิบบาทเหรอ
มีสองเหรียญ
สองเหรียญสิบบาท โอ้แต่
สิบสองอันเหรอ
สิบสองฮะ น่าจะเหรียญห้านะ
สิบบาท
น่าดูจากขนาดดูตาเตียวเสื้อแขนยาวออกมา ตากแดดจะขายแล้ว รึบรึบ รึบรึบ นั่งดีๆไหม นั่งดีๆซะ เดี๋ยวน่าจะไปสั่งน้ำไว้ให้นันนินก่อน ชึบชึบชึบ นั่ง
พอซื้อน้ำจะให้นานินเลยเหรอ
ให้เขาไปส่งให้นานินเอา
อ๋อ
ครับ
หรือว่าจะเอา จะเอาแล้วไปส่งนานินเลย
เปล่าเปล่า
ทำไม
หานั่งรอ
เพราะอะไร
นั่งรอลูก ทำไมหน้าตาเคร่งเครียด เหมือนคิดอะไร จะถูกเลขเหรอ ฮะ จะถูกเลขไหม
น่าจะถูกสองสี่แปด
สองสี่แปดเหรอ ฮะ เออเดี๋ยวนะซื้อสองสี่แปด เลขหน้าหรือเลขหลัง
เลขหลัก
เลขหลังเหรอ ได้ได้สองสี่แปดเนาะ มึงมึงมึงไม่ต้องสุดคูณไว้ก่อนเขา
หนึ่งสองห้าสี่
ฮะ
หนึ่งสองห้าแปดสี่
หนึ่งสองห้าแปดสี่ โอ้ยตัดแหละ เราต้องซื้อตามไหมเนี่ย หนูพูดขนาดนี้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปทางใหม่ ไปทางนี้บ้าง อุ้ย เออ บัตร น่าดูว่าบัตรมา
ทุกวันเลยเหรอ
เกือบดิเมื่อวานเรามาอยู่ โถย ลืมซะได้ ลืมซะงั้น
ทำไมมันไม่นับเวลาถอยหลัง
ฮะ
อันนี้ทำไมไม่นับเวลาถอยหลัง
นับไปข้างหน้าไงก็เป็นตามชั่วโมง เอ้ยตามนาทีที่เราอัด อันนี้เหรอ ห้านาทีแล้วอัด แสดงว่าเราเดินทางมาโรงเรียนใช้เวลาประมาณห้านาที น้าไปถึงอาคารน้าประมาณแปดนาที ส่งหนูเสร็จก็ประมาณหกหรือเจ็ด
แล้วมันจะแปดโมงเนี่ย
ยัง อีกนิดนึง อีกหนึ่งนาทีตอนนี้เพื่อนกำลังเริ่มเข้าแถวแล้ว มองไปเลยเขากำลังเข้าแถว โอ้ทำไมนะขับเร็วจังเลย กอแองอแกงแกงไม่เอก
แกง
ขอโองอ
โขง
แกงโขงเนี่ย
แกงโขง
เขาอยู่ใกล้แกงโขงไหม
แม่แกงโขง
ตรงนี้มั้ง <laughs> วันนี้ใครๆก็ใส่ลูกเสือกับยุวะ ยุวะอะไร
วิวากระจาย
โอ้ยรู้จักด้วย เหรอ รู้จักด้วยเหรอยุวกาชาด
มาเรียนตรงนี้เหรอ
ฮะ
มาเรียนตรงนี้เหรอ
ใช่ไหม หนูเรียนใต้อาคารหนูหรือเปล่า
ไม่ปกติวิวาไปแค่เทอมหนึ่งเทอม
มาเรียนนี่เหรอ
วันนั้นน่ะ
อืม
เทอมหนึ่งอ่ะเขามาเรียนกันตรงนั้น
อืม อ๋อแต่ลูกเสือหนูเรียนตรงนี้เหรอ
แต่ทำไมวิวัฒน์กระชามัน นานจังเลยอ่ะ
นานคือยังไง
ไม่วิวัฒน์กระชาน่ะ
เขาเรียนนานเหรอ
ใช่เขาเรียนแต่ละวัน
เรียนนานมากเหรอ
เรียนหลายวัน ต้องผ่านมาหลายวันถึงจะได้เรียน
อ๋อ อ๋อเหรอ
วิวัฒน์กระชา
เขาไม่ค่อยได้เรียนเหรอ
นาน ใช่
มีแต่ลูกเสือเหรอได้เรียน โธ่ไม่น่าเลย อ่ะ ลง พี่วรัญญาเหล่าบุญมา สวัสดีครับ ตั้งใจเรียนนะครับเหล่าลูกเสือ เอาลูกเสือหันหน้ามาลูกเสือเอาหมด เอาไปไป <laughs> ใส่หมวกดีๆนะเด้อหันหน้าดีๆเด้อมันคนละผิดทางเด้อนั่น ไม่ต้องมาเดินไป <laughs> อันตราย <laughs> จะมันอยากหยอกอันนี้ เป็นลูกเสือที่อยากหยอก ผู้บนเมืองแห่งเมืองธรรม ดินแดนต่างนานชิลาลำภูมิปัญญาโอ้ย ไม่ทำไมเสียงเหมือนเสียงโชคไม่ดี นอบน้อมพระสังฆราผู้ทรงอภิญญาสง่านำบารมี ร่มเย็นสรานสุขสี หมู่เฮาน้องพี่มีพระธรรมนำใจนี่สิทหาคอยมาเก็บโซน เขาตรวจแล้วเลยล่ะ <laughs> รินลดาอินหลวงดี และ เด็กหญิงชยาดาพละไกล ตึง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  ตึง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  ถึงแล้วครับฟู ลืมเอาบัตรมาครับฟู เชียวเชียวเชียว